การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินนโยบายสำนักงานพลังงานสีเขียว หรือ Green Office อย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน เพื่อยกระดับมาตรฐานสำนักงานให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ปีนี้เราบรรลุความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับ ทั้ง 4 โครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการ PEA Green Office หรือว่าโครงการ PEA Go Green ซึ่งปีนี้เราได้รางวัลถึง 195 รางวัล รวมทั้งโครงการประดิษฐ์นวัตกรรมจากวัสดุที่เหลือใช้ ถือว่าเป็นโครงการที่ดี เป็นการสร้างสังคมนะครับ เราให้น่าอยู่นะสร้างความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนตลอดไปนะ
นอกจากนี้ PEA ยังดำเนินโครงการด้านสิ่งแวดล้อม สร้างความตระหนักให้กับผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างของ PEA ได้มีส่วนร่วมในการสร้างความน่าอยู่ มุ่งสู่การปรับตัว เข้าสู่การเป็นองค์กรที่รับผิดชอบต่อสังคมอย่างยั่งยืน